สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนะคะ บ้านดีบางโทรัดมีโปรพิเศษค่ะคุณลูกค้า หลังเนี้ยสุดคุ้มเลย เพราะว่าถูกกว่าซื้อจากโครงการ ลูกค้าจะได้บ้านหลังริมนะ ซอยแรกพื้นที่เยอะ แล้วก็ราคาถูกมากนะ พื้นที่ถึง ยี่สิบสาม ตารางวา หลังเนี้ยเราดำเนินเรื่องธนาคารให้ฟรีจนถึงวันโอนเลยจ้า ผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ซื้อภายในเดือนเมษายนเนี้ยนะคะ เราฟรีแอร์ใหม่ให้เลยค่ะ บ้านเป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะ มี สาม ห้องนอนค่ะ สอง ห้องน้ำสวยๆ แล้วก็ครัว built-in จอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ ต้องบอกว่าโครงการบ้านดีเนี่ย โครงการคุณภาพ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ ทำเลดีค่ะ ติดถนนพระรามสอง กิโลเมตรที่ สี่สิบห้า ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถนัดดูบ้านได้ทุกวันค่ะ โดยโทรมาล่วงหน้านิดนึงเนาะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ ค่ะ หรือคุณลูกค้าเซฟเบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ เบอร์นี้จะเป็นไลน์ค่ะ เรียกว่าสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ